เอาแล้วไง ชาวกัมพูชาลิ้นจุกปากหลังจากได้เห็นโพสต์นี้แม่เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาชื่อเสียงของ King of สุวรรณภูมิแลนด์ถึงกับสั่นคลอนกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะล่าสุดเพจอาเซียนได้ออกมาโพสต์เรื่องราวนี้ จากในโพสต์เราจะเห็นเป็นชาวต่างชาติ ชาวโปแลนด์กำลังบูรณะภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดเจดีย์เงิน ในพระราชวังหลวงกรุงพนมเปญโดยภาพดังกล่าวเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องรามเกียรติ์ หน้าพระรามลอยมาเลย แม่คือแอดรู้สึกเศร้ากับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ไม่ดิรู้สึกผิดหวังมากกว่า คือแอดต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ว่าแอดเป็นแฟนคลับหรือเป็นติ่งของวัฒนธรรมเขมรเลย คือเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันนะครับ เพราะคลิปก่อนๆของแอดมักจะอวยวัฒนธรรมเขมรซะเป็นส่วนใหญ่ คืองานศิลปะของเขมรที่แอดเห็นแล้วรู้สึกหลงรักเลยคือ หัวโขนพระรามนี่แหละ แม่มันช่างวิจิตรจริง ๆ เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงคิดเหมือนกันนะครับ คือด้วยความละเอียดซับซ้อนของชิ้นงาน ละเอียดซะจนพระรามยังตะลึงเลย แล้วช่างฝีมือของพี่แกก็ฉลาดและหัวก้าวหน้ามากๆเลยนะครับ ที่นำเอาศิลปะของญี่ปุ่น มาผสมผสานกับศิลปะของเขมร มันจึงมีความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ลงตัวกลมๆสุดๆไปเลย อูมามิแล้วนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้แอดรู้สึกหลงรักในวัฒนธรรมของเขมร แต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องพังทลายลงไป หลังจากได้เห็นข้อมูลนี้นี่แหละ หมดศรัทธาเลยแต่ถ้ามองในแง่ดีคือพี่แกอยากจะถ่ายทอดศิลปะให้ชาวต่างชาติหรือเปล่าแต่มันก็คงไม่หรอกมั้งเพราะชาวกัมพูชาค่อนข้างหวงวิชาเลย เพราะหลังจากที่นครวัดล่มสลาย พี่แกก็ไม่เคยโชว์ศิลปะแบบขอมโบราณให้ชาวโลกได้เห็นกันอีกเลย แถมรูปปั้นประติมากรรมต่างๆ ก็เปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลย ถ้าไม่บอกว่านี่เป็นผู้สร้างนครวัดคงไม่มีใครเชื่อหรอกจริง ๆ ดูสภาพดิแม่คือหวงวิชาซะจนชาวโลกเริ่มสงสัยกันแล้วนะครับว่าพี่แกใช่ขอมโบราณผู้สร้างนครวัดจริง ๆ หรือเปล่าคือที่ชาวกัมพูชาจ้างชาวต่างชาติมาบูรณะให้อาจจะเป็นเพราะว่าพี่แกไม่ถนัดงานวาดหรือเปล่า คือพี่แกอาจจะถนัดงานแกะสลักหินอะไรงี้ไงเพราะสถาปัตยกรรมของพี่แกส่วนใหญ่จะเป็นก้อนหิน มันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะ ใช่แล้วฮะถ้าเราพูดถึงเรื่องการแกะสลักหินนี่เชื่อว่าฝีมือพี่แกนี่เป็นหนึ่งในจักรวาลอย่างแน่นอน
មុនមុនខ្ញុំចាក់បានស្អាតប៉ុន្តែបានបង្ហោះអត់បានបង្ហាញនេះបកហើយ។
เอางี้เลยเหรอแม่อันนี้ก็พอเข้าใจได้อยู่นะครับ เพราะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็ต้องเปลี่ยน คงไม่มีใครมานั่งแกะเองให้เสียเวลาหรอกใช่ไหมวัดภูม่านฟ้าก็คงใช้วิธีเดียวกันนี่แหละใช่ปะ
ភាសាថៃខ្ញុំមកវាមិនសូវចេះដែរអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបើក speaker ឲ្យបងប្អូន
อ้าวเฮ้ยพี่ไทยแกะเองหมดเลยเหรอคัดก่อนคัดก่อน แม่คือมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอ๋อใช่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 คืออันนี้มันเป็นปูนไง พี่แกอาจจะไม่ถนัดแกะปูน เลยต้องใช้แม่พิมพ์ ถลอกหมดแล้วหรือจะบอกว่าช่างฝีมือโดนชาวสยามกวาดต้อนไปจนหมดแล้ว คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะช่างหลวงของสยามก็มีไม่จำเป็นต้องใช้ช่างฝีมือจากต่างประเทศที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าหรอกใช่ปะแล้วช่างสิบหมู่ของชาวสยามคงจะสร้างงานที่วิจิตรแบบนี้ไม่ได้แน่ๆคือตัดเรื่องชาวสยามกวาดต้อนช่างฝีมือไปได้เลย เพราะต่อให้ศิลปินคนนั้นจะเก่งแค่ไหน แต่ถ้าไม่ได้ฝึกฝนหรือเรียนรู้รากเหง้าศิลปะของประเทศนั้นๆ ยังไงก็ไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาวิจิตรงดงามและลึกซึ้งเทียบเท่ากับเจ้าของศิลปะได้แน่นอน คือของแบบนี้มันต้องใช้เวลาเรียนรู้ ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้ คือลองให้แวนโกะหรือเลโอนาร์โด ดาวินชีมาวาดภาพรามเกียรติ์แข่งกับคนไทยดูดิ เชื่อว่าจารย์แกวาดสู้คนไทยไม่ได้หรอกจริง ๆ ฉะนั้นตัดเรื่องนี้ไปได้เลยแอดว่าน่าจะเป็นเพราะชาวกัมพูชารุ่นใหม่หันไปสร้างสรรค์ผลงานผ่านทางเทคโนโลยีกันแน่ๆเลย ใช่ฮะ คือเรามักจะเห็นชาวกัมพูชารุ่นใหม่ๆ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างสรรค์ผลงานชั้นยอดต่างๆ ออกมามากมาย โดยใช้โปรแกรมที่มีชื่อว่า Photoshop ใช่ครับ Photoshop ซึ่งนี่มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ดีกว่าการส่งควาย เอ้ยผิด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 ส่งคนของตัวเองเข้าไปเรียนในโรงเรียนเฉพาะทาง ซึ่งวิธีนี้มันยุ่งยากแล้วต้องใช้เวลานานเผลอๆจบออกมาอาจจะได้ศิลปินแนวนี้อีก ปวดหัวเลย คือสู้วิธีนี้ไม่ได้หรอกแค่โหลดรูปภาพที่อยากได้แล้วก็แปะธงหรืออาจจะเพิ่มความน่าเชื่อถือ โดยการเพิ่มคำว่า original เข้าไปในภาพเนี่ยแค่เนี้ย เสร็จแล้วแม่คือต้องชื่นชมในระดับมันสมองของประชาชนชาวกัมพูชาจริง ๆ เลยนะครับ เก่งฉลาดสมกับเป็น King of สุวรรณภูมิแลนด์จริง ๆ เอาไปเลย1นิ้ว งั้นเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันดูก่อนนะครับ ว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อได้เห็นเรื่องราวนี้มาที่คอมเมนต์แรกเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นมาจากโปแลนด์ เรามีความสัมพันธ์ทางการทูตมาตั้งแต่ปี 1967 เราเป็นเพื่อนกัน เรารักกันด้วยเหตุผลนี้เขาถึงช่วยฟื้นฟูเจดีย์ของเรา ดูเหมือนว่าเขาจะเวทนามากกว่านะ แล้วก็มีคนไปตอบกลับว่าคนไม่ละอายบ้างเลยเหรอชาวโลกคงคิดว่าชาวกัมพูชาขาดคนที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการฟื้นฟูผนังโบราณนี้ นครวัดชาวฝรั่งเศสก็เป็นคนค้นพบแถมเขายังต้องบูรณะให้คุณอีก แล้วในปี 2022 คุณยังให้คนอินเดียมาช่วยคุณบูรณะอีก บอกตัวเองเป็น original แต่ทำไม่เป็นอย่างที่พูดเลย แม่ซ่อมไม่เป็นแต่เคลมเป็นนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า พวกคนไทยเขาไม่ชื่นชมเราหรอกเขามักจะบอกว่าเราทำเองไม่เป็น แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่า แล้วมันจริงไหมล่ะ นครวัดฝรั่งเศสก็เป็นคนเจอ ถ้าไทยกับฝรั่งเศสไม่ช่วยกันบูรณะป่านนี้คงเละไปแล้วชาวเขมรที่อยู่รอบๆนครวัดมาตั้งแต่อดีตก็ต้องปล่อยให้รกร้างเพราะซ่อมเองไม่เป็น เขาพระวิหารได้จากไทยไปตอนนี้ก็เละได้แต่รอให้ยูเนสโกส่งคนมาช่วยซ่อม กระจอกเอ้ยอันหลังนี่แอดเติมเข้าไปเองนะอินไปหน่อยโทษทีคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าประเทศเราต้องการความช่วยเหลือเพราะเราไม่มีทักษะในเรื่องนี้จริงๆแล้วเราก็ชวนคนไทยมาด้วยนะแต่คนก็น่าจะเข้าใจว่าทำไมคนไทยถึงไม่มาแล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าพวกคุณไม่มีทักษะเพราะพวกคุณไม่ได้สร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองนี่คือความจริงคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เจ้าของวัฒนธรรมไม่สามารถบูรณะได้ด้วยตัวเองและขอบคุณชาวต่างชาติที่มาช่วยซ่อมให้บอกตัวเองเป็นเจ้าของแต่กลับซ่อมไม่เป็นน่าละอายจริงๆช่วยงูพิษต้องระวังให้ดีสักวันมันจะกลับมากัดคุณเมื่อไหร่ก็ได้แม่ก่อนโดนมันกัดก็ผัดมันสักก่อนสิคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่านี่ไม่ใช่ศิลปะของเขมรดั้งเดิมแรกเริ่มเดิมทีนั้นเจ้าเมืองเราได้ขอให้พระมหากษัตริย์ของไทยส่งช่างมาดูแล้วออกแบบอาคารให้เราแต่ในปัจจุบันนี้อาคารนี้ได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาแล้วเขมรเราก็ซ่อมเองไม่เป็นเราจึงขอให้ฝรั่งช่วยซ่อมให้เราเราผิดตรงไหนเนี่ยไม่ผิดหรอกเตงเตงถูกเสมอแหละคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าดูเหมือนพวกคนไทยจะเดือดร้อนกันจังนะเมื่อเห็นชาวต่างชาติมาวาดรูปพวกนี้ให้เราแล้วก็มีคนไปตอบกลับว่านครวัดของคุณก็สร้างโดยชาวโปแลนด์ด้วยนะคุณรู้หรือเปล่าคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่านี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ชาวต่างชาติเหล่านี้รักศิลปะของเขมรและไม่สนใจศิลปะไทยไม่มีใครอยากอนุรักษ์ศิลปะปลอมของประเทศไทยหรอกนะต้องให้ต่างชาติมาบูรณะให้เหรอถึงจะเรียกว่าของแท้แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าสิ่งนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนเราไม่ได้โอ้เหมือนเขมรนะคนเขมรไม่มีความสามารถด้านศิลปะฝรั่งเขาไม่ได้รักคุณหรอกนะที่เขาช่วยเพราะเขาสงสารเพราะเขารู้ว่าพวกเขมรไม่มีความสามารถ มันต้องอย่างนั้นคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่ากัมพูชาดินแดนแห่งอิสรภาพร่ำรวยวัฒนธรรมที่น่าทึ่งและงดงามมันยังไม่สลดนะคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าขอบคุณนะที่มาเรียนรู้การวาดภาพที่กัมพูชาแล้วก็ขอบคุณคนไทยด้วยนะที่เรียนรู้การวาดภาพเหล่านี้ของกัมพูชาแล้วนำไปเผยแพร่ยังต่างประเทศเพื่อให้คนรู้จักเขมรเรามากขึ้นเขมรเป็นชนพื้นเมืองที่ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติเหมือนคนไทยเขมรเรามีน้ำใจและชอบแบ่งปันมากๆเลยนะแม้เรื่องนี้ไม่เถียงหลักฐานมันฟ้องคอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่าขอบคุณชาวโปแลนด์ที่ช่วยทำให้มันเสร็จสิ้นหากไม่มีพวกเขาเราก็จะไม่มีวันได้เห็นผลงานชิ้นเอกนี้อย่างแน่นอนฟังดูแปลกๆนะศิลปะเขมรแต่ต้องขอบคุณโปแลนด์แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่าชาวเขมรไม่มีปัญญาทำเองเพราะมัวยุ่งแต่กับการโกหกลวงโลกจนไม่รู้อะไรจริงหรืออะไรเท็จได้แต่แบมือขอให้ชาวต่างชาติมาช่วยทำให้แล้วพวกเขาก็ยังจะโกหกลวงโลกต่อไปอีกเเรื่อยๆ เพราะถูกปลูกฝังมาแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของคนไทยกล่าวว่าคือน่าแปลกมากๆเลยนะ บอกว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิดทุกอย่าง แต่ทำอะไรไม่เป็นเลย คนไทยเราสร้างเองซ่อมเองมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นทวด ช่างฝีมือเราก็มีมากมายจนล้นประเทศ แล้วไอ้ประเทศที่บอกว่าตัวเองเป็นต้นตำรับ กลับทำอะไรไม่เป็นเลย แหมอย่างน้อยก็แบมือเป็นนะ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า ฉันเป็นชาวกัมพูชา และฉันรู้สึกละอายกับสิ่งนี้มากๆ คือเราไม่มีศิลปินหรือผู้เชี่ยวชาญหลงเหลืออยู่ในกัมพูชา เพราะโดนเกณฑ์ไปทำนารวมหมดแล้ว อันนี้เป็นชาวกัมพูชาจริงๆเลยนะครับ เพราะหน้าเฟซแกลงข่าวเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาอยู่ คอมเมนต์ถัดมาเป็นของชาวกัมพูชากล่าวว่า น่าสนใจที่คนไทยมักจะพูดถึงเขมรอยู่เสมอ จริงๆ แล้วพวกคุณต้องมาช่วยเราด้วยเช่นกัน ได้โปรดมาที่ประเทศของฉัน แล้วก็มีคนไทยไปตอบกลับว่า ถ้าพวกคุณสัญญาว่าพวกคุณจะหยุดเน และเลิกคัดลอก เราจะพิจารณาและส่งนักเรียนไปช่วยคุณอย่างแน่นอน แหมเลิกไม่ได้หรอก มันอยู่ในสายเลือด แล้วชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบกลับว่า จริงๆ แล้วพวกคุณต่างหากที่ส่งลูกศิษย์มาเรียนรู้จากเรา นี่ไงเพิ่งบอกไปหยกๆ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้กันนะครับ โดยคอมเมนต์นี้เป็นของคนไทยได้ตอบกลับแบบสั้นๆ แต่ความหมายลึกซึ้งว่า original แต่ทำส้นตีนอะไรไม่เป็นเลย ซึ้งมากเลยคลัช ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ แหมเรียกได้ว่างานนี้โดนล้อไปจนชั่วลูกชั่วหลานแน่นอนเลยนะครับ คือไม่เหลืออะไรให้ภูมิใจแล้วนะครับ นครวัดก็ให้ต่างชาติมาช่วยบูรณะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังก็ให้ชาวต่างชาติมาวาดให้อีก original แบบใด ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์ แชร์ หรือคอมเมนต์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ